ครับยามบ่ายวันนี้พามาชมคิวติดตั้งพรุ่งนี้นะฮะ คันนี้เป็น All New นะฮะ กระบะตอนเดียวนะฮะ สองพันยี่สิบ นะครับ คิวติดตั้งพรุ่งนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมตู้นะฮะเป็นตู้พิงหลังเบาะนะครับแบบนี้ฮะ มีลำโพงด้านบนด้วยนะครับหกหกสี่สี่นะครับทั้งหมดแปดดอกนะฮะแปดดอก ก็ดูเรียบร้อยเรียบร้อยฮะพอร์ตอยู่กลางนะครับตัวนี้ฮะขับสิบสองนิ้วเลยนะครับตัวนี้นี่ฮะ สิบสองนิ้ว แม่เหล็กสองก้อนหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ แม่เหล็กสองก้อนหนึ่งร้อยแปดสิบ โอเค power ในระบบมีสองตัวนะฮะเริ่มที่ตัวแรกนะครับตัวนี้ก่อนเลย Cartier นะครับตัวนี้สี่ channel ทำหน้าที่ขับแผงหลังนะครับแล้วก็ลำโพงประตูหน้าด้วยนะครับลำโพงประตูหน้าเป็นแบบเปิดหน้าดอกแบบนี้ฮะ เปิดหน้าดอกแปดนิ้วนะฮะแปดนิ้ว tweeter ก็นี่ฮะ เป็นหูช้างนะครับแหมโหลดดีจริงๆฮะ ลื่นๆนะฮะลื่นๆแบบนี้ฮะ หูช้างสี่นิ้วสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นแปดนิ้วนะฮะลำโพงเป็นแปดนิ้วเนี่ยใส่ตรงนี้มีวงแหวน วี ไอ พี ด้วยนะครับขับด้วยนี่ฮะ Cartier นะครับ Cartier ขับประตูหน้านะครับ มีแปดนิ้วแล้ว tweeter ทั้งหมดสี่ดอกซ้ายขวานะครับแล้วก็รวมถึงแผงหลังอีกแปดดอกนะครับทั้งหมดสิบสองดอกนะครับด้วย power amp ตัวนี้นะฮะตัวเดียว นะครับส่วน หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง วาย เอส เค ทำหน้าที่ขับ วาย เอส เค นะครับสิบสองนิ้วนะฮะโครงเขียวแบบนี้แม่เหล็กสองก้อนหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะเป็นขอบยักษ์โดนัทใหญ่นะครับแบบนี้ฮะ ในตู้เปิดนะครับแล้วก็ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย พี เอ็ม เจ็ด band วาย เอส เค นะครับ โอเคนะฮะรอ รับชมงานติดตั้งพรุ่งนี้ได้เลยนะครับ ว่าจะสวยงามและเสียงดีขนาดไหนพรุ่งนี้ฮะรอรับชมได้เลยครับคลิปนี้นะลาไปก่อนสวัสดีครับ